สวัสดีค่ะ นะคะ คือจริงๆแล้วเขาผูกมัดมาตั้งแต่เมื่อสองวันที่แล้วนะคะแล้วเขาก็บอกกับดิฉันว่าเดี๋ยวเขาจะช่วยมาเป็นแดนเซอร์ให้ปรบมือต้อนรับเลยค่ะ ทั้งคุณจินดารัตน์และคุณสโรชานะยังไงก็ต้องมานะคะ หนูไม่ยอมเนี่ย เพราะยังไงวันนี้หนูก็ต้องยอมแล้วที่ยอมนี่ก็เพราะว่าคุณเจียนศิลป์นะคะแฟกมาให้แล้วก็ปรากฏว่าเนื้อเพลงเนี่ยดีมากๆเลย
คือที่จำได้แอมสัญญาคนเดียวแอนยืนเฉยๆไม่ได้พูดอะไร
ไม่เป็นไรเราอยู่บนเวทีพร้อมกันเท่ากับว่าสัญญาคู่พี่แอน เอาละสาม
คือนาทีนี้อะไรก็ต้องทำได้นะ
เมื่อไหร่ที่สามอขึ้นมาอยู่บนเวทีพันธมิตรพร้อมกันเนี่ยพ่อแม่พี่น้องรับรองได้ค่ะว่าต้องเกิดอะไรผิดปกติบางอย่างในโลกใบนี้นะคะ พี่แอนเพลงอะไรนะคะ
เขาชื่อว่าเพลงหนูไม่ยอมนะคะเนื้อ หนูไม่ยอมแต่เนื้อเพลงเนี่ยเป็นเนื้อเพลงแปลงแล้วสนุกมากเลยค่ะ หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมมีโจรแปลกปลอมเข้าสภาเป็นตับ ทั้งโกงกินทั้งคนอื่นขายตัวยับกกตไล่จับมันคิดกลับแก้รัฐธรรมนูญ หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมพระลากถอนโคนพันธมิตรโคนให้ล้มรัฐบาลหุ่น ราชดำเนินมัคควานทดแทนคุณสัตว์เลยรัฐบาลหุ่นแก้รัฐธรรมนูญเพื่อใคร นายกคะหนูขอเรียนถามสิบชาติหน้าบ่ายสามได้เป็นนายกหรือไม่ ถ้าเป็นหัวหน้าพรรคประชากรไทยที่มาเป็นได้เพราะใครไอ้หอกบอกมาดีๆ <laughs> สมัครเอ้ยติดคุกไป ประชากรไทยลงมติเต็มที่ มีพยานนับแสนล้านทางทีวีปานเสียงฟ้าสั่งอึงยี่ดังลั่นที่คอตอสอ นายกคะหนูขอเรียนถามสิบชาติหน้าบ่ายสามได้เป็นนายกหรือไม่ ถ้ายังเป็นหัวหน้าพรรคประชากรไทยถ้าเป็นได้ทำไมเพราะใครไอ้หอกบอกมาดีๆ ทักษิณเอ๋ยสมัครเอ๋ยติดคุกไป ประชาชนไทยลงมติเต็มที่ มีพยานนับแสนล้านทางทีวีปานเสียงฟ้าดังอึงยี่ดังลั่นที่คอตอสอ
ยังยังยังไม่จบไม่เต้นเลยต้องตกลงว่าเต้นตบมืออย่างเดียวไม่เอาท่อนแยกท่อนแยก อ่ะ เต้นเต้นเต้น
นายกคะหนูขอเรียนถามสิบชา หน้าบ่ายสามได้เป็นนายกหรือไม่ ถ้าเป็นหัวหน้าพรรคประชากรไทยที่มาเป็นได้เพราะใครไอ้หอกบอกมาดีๆ
แยกที่แยกต่อ
คือตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ร้องพอเจอถามไอ้หอกบอกมาดีๆขออนุญาตนะคะ มันถูกใจ
พี่น้องคะใครอยากฟังเพลงมันๆแบบนี้แปลงเนื้อมา
ครับ
แปลงเนื้อมาอัญชลีพรรับหมดเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณอัญชลีพรหน่อยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
คิดดูแล้วกันตอนจัดรายการ News Hour เนี่ยก็หน้าตาเก็บกดอยู่พอสมควร
อ่า
กระแนะกระแหนช่างว่าคนนั้นว่าคนนี้ขนาดให้มาร้องเพลงนะยังปากจัดขนาดนี้หลายคนก็ว่าอย่างนั้นแต่ชื่นชมนะคะ
ชื่นชมนะคะเอาขอเสียงปรบมือให้พี่อันของเราอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ และพี่ไก่แมลงสาบนะคะขอบคุณค่ะ
น่ารักมากๆเลย